เป็นเลยพี่น้องมันปอง
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้องพญาจอยมาลงเอาก้า
เจ้าเมื่อเห็นแนวบ่
เว้ยแล้วเขามาแต่ไทยเขาในหลวงน่ะ
โอ้อันนี้เขาในหลวงพอจะจอยมันจะได้เมื่อเห็นแนว
แม่น สบายดีเด้อพี่น้อง
เว้นมึงแต่เฮงไงเนาะเฮ้ย มึงไปอยู่ไสมา
หนาดำแห้งเลยนี่
พี่ตีหนามึงนะเนาะ มึงไปเห็นยังเฮ้ย
บ่ได้เฮ็ดหยังแบบว่าเราเคยใส่ครีมแล้วมันก็ไวต่อแดดนั่นเด้
มึงใส่คีบหยัง
หลายอย่าง
โอ้
หนามันเลยเข้าผาง่าย
โอ้
ถ้ามันจะเป็นผายาคุ้มเนี่ยเฮ้ย
แต่ใจเลี้ยวไปเลี้ยวไปใส่แต่บอลมัน
เออ
สิแม่น
งามด้านเนาะ
ผายาคุ้ม
บ่เพิ่น
ปกติมันจะเป็นจังซี่พอดีเป็นหมีเลยเฮ้ยมึง
จับมันเขา
โธ่
เต็มหน้าเฮ็ดแต่แขวเลยพี่น้อง
อัน เอ้ย
คือสิดำม่วนอยู่เนาะ
ดำม่วนอยู่เลย
ไปดำก้ายองมาลายมือเลย
อ้าวคือว่านั่น
เอาให้เขาลกไห้ตั้งแต่มือลงดำนา
จ้างเขาลบ กล้าตั้ง 6 700ก่อนเนาะ
ก้าซองตาบัดมีแต่ตาบักยาวๆใหญ่กว่านี้อีก
บ่ง่ายก็มันบ่ที่บ่ มันบ่มีหลาน
ดำ ยังประมาณรถเข็นหนึ่งนี่แหละ
ตัวนั้น
เราจะหายฮอด
ก็เบิดเอากาตัวนี้ดำต่อ
ชุเพิ่นมาลกเอากาเจหนวดพี่น้องผู้
ฮอดว่าหายก็ห้าง
เจหนวดหายกาชุเพิ่นตาหนึ่ง
ให้กุบ่เครื่องให้กุกห้าง
นั่นก็เนาะ
ให้กุกห้างน่ะสิได้อยู่ประมาณครึ่ง
แล้วคนดำหน้าน่ะ
ให้เพราะว่ายังประมาณนั้นรถเข็นหนึ่ง
ใช่ไงแต่มีแต่ผัวนี่
เบิดกล้าก่อน
เออนั่งข้ามกับพัวมาดำซอย
อืม
แล้วก็กิ๊กกี้อะไรตามขยื่มมันนั่นแหละ
อีกิ๊กอีกี้
แม่น
มันก็โทษอยู่ดอก
มันก็ได้อยู่
มันก็ไว้อยู่
ผู้
หมดมือ
แล้วอีกิ๊ก
หมอน่ะเอา
ข้าวพัน
ทีมงานอันแม่น้องดำจักได้จักไห้เลย
เนาะ
อีกี้เอาเนาะมาดำซอย
เดี๋ยวหน่อยสิไปเบิ่งอยู่เฮ้ยไปเบิ่งคนงานแล้วอยู่
ไปเฮ้ยไป ย่างไป
เออสิไปหาถ่ายคลิปก่อนบ่ได้ลงคลิปไลฟ์มื้อนะ
ไป ย่างไปแล้วก็ลบขึ้นมาไป ไปพร้อมกันนี่ไป
ไปถ่ายคลิปที่เด่นกันหน่อย
ถ่ายฮะคันบ่ถ่ายนี่เฮาสิถ่ายหยังเฮาบ่มีแนวถ่ายเด้ ถ้าเราพูดว่าไปถ่ายสวยเด้อคนก็จักอยู่ทางใด ยังหาบ่พ้อ
เอาบ่ได้เลยค่ะ
มีแต่ ถ่ายชีวิตประจำวันครอบครัวเบิดเท่านั้น
ตายอยู่แล้ว
เป็นอะไรอีก ของกูก็ยังสิแยกสมอยเละเลย หาก็ขึ้นมาแต่หวยไปพังตัวเองมาพญายกองก็ดิ แล้วสิลงไปเบิ่งอัน <coughs> คนงานอันแม่น้องดำพี่น้องว่าได้จักไห้เลย
ไม่ยังลงไปแต่เถอะ
ไปพี่น้องลงไปเบิ่ง ทางพุ่นนะทีมงานลกกะพี่น้อง ยังบ่ได้ไปใกล้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปใกล้เขาแม่เลยผู้ ลกอยู่ทางหลุมผู้ได้สิ ลงไปเบิ่งมื้อนี้แม่น้องดำมานบ่จัก ได้จักไห้แล้วมีแต่ไห้โค้งๆยาวๆแถวนี้ เขากะว่าชื่อสิบ่วิด3ไห้ ได้หลายกว่าหันได้เนาะนี่โอ้ แม่น้องดำเรามานมื้อนี้ ได้ยินผัวเพิ่นว่าสิบ่ให้ดำที่ว่าซั่น มันจังสิได้หลายว่าซั่นสิให้ดำห่างๆว่าซั่น ดำห่างเขาเจ้าก็ยังดำปกติอยู่เด้นี่ ไปพี่น้องลงไปเบิ่ง ผลงานแม่น้องดำบ่ดูไหหน้านะ สุดแสงหูแสงตา พิงขางนั่นป้านน่ะอยากให้เฮาอีก ไปสิไปเอามีแต่ให้โค้งๆ <laughs> คันปีหน้าได้บ่แน่พี่น้องเอ้ย กล้องก็จะเป็นแนวนี้วะ มันบ่จับคือใช้ฝนถืออีกแล้วนี่ เป็นอะไรพี่น้อง น้องนัดลงมานำหลัง ใช่แหละ เห็นแม่น้องดำงุมๆอยู่ โอ้หนึ่งสองสาม สี่ไห้เลย สวัสดีเวลาแล้วว่าซั่น ป้าโธ่
ลงเพชรลงไล่แน่ ทางได้ละ
เราประจักษ์เป็นลงเพชรลงลายแล้วอะ
ลงเพชรลงไล่แน่มันต่างประเทศได้คนเขาทำหน้า
โอ้แม่น้องดำเอ้ย จะได้จังไห้จะคือมานจะมือนี่ผู้มีแต่ไห้ใหญ่ๆ
เก่งบ่เก่งบ่
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เรื่องเล่า
หายหายบ่เฮ้ย
เออ เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ว่าไปถ่ายให้เบิ่ง
เออ
เจ้าหัน ลงเพชรตัวนั้น
เลี้ยงดูลาดำ
ห้องเช่านี่แล้ว
หึ
เช่านี่
เดี๋ยวเอาผู้นี้ในด้านหน้านี่
แล้วมาแต่ทางใดเสร็จแล้วเราคือเรา
ไต่ได้เราลงมาแต่น้อยผู้ใด
บ้า
เออตั้งเวียงจันทน์
โอ้เราคือดำหน้าแบบซี่
ว่า แต่เบิ่ง
เออ
เคยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยครับ
อืม โอ้ ห่วย
ถ้าเคยเห็นผู้เดียวนี่ยังว่าแต่เก่าเห็นแต่ในโทรศัพท์
แม่น้องดำจัดการเฮียนสูตร
เป็นบ่วะ
บ่เป็นก็ให้มันก็ข้อกล้าฮักอยู่คุต้นเดี๋ยวเป็นอะไร
เบิ่งลองกับพี่น้อง
เออเอาลองมึงดูลองมึงดู
เป็นอยู่บ่วะ สงสัยเว้ย
นี่จากแบบนี้
อืมให้ได้เราซ้อนจับแล้วเด้นะ
เห็นหลายเลยไหน
เฮาบ่เคยเห็นนะก็เห็นแต่ลาวเนี่ย
อ่านได้
โอ้ย
เราก็เห็น
ตายแล้วเจ้าสิดำให้หนึ่งอยู่2 เดือนอย่าซะ
พี่น้องเป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เออ
ก็เห็นแต่ในโทรศัพท์เราว่าบ่ได้เอาตัวจริงมาให้แหละได้นี่
มึงดูพี่น้อง
อัน เห็นแต่เนาะโอ้ยมากสิสาเอ้ย
เออ
อย่าเถอะอย่าเถอะ
ทักษะทักสีฮักข้อกาผู้แล้วเขาบอกเคย
โอ้ยแม่น้องดำเอ้ยบ่ได้กินบ่ได้หยำดอกเจ้าน่ะเศร้าซะ ไปดำหน้ารับจ้างเขาก็สิเตะขึ้นกันแนวดิพอกล้าเขาฮัก เออพี่น้องเอ้ย เออมาแต่ทางเวียงผู้บ่เจ้าน่ะ
เออ
โอ้เรามาพัวอยู่ทางสองคอนบ่
เออ
โอ้ มาอยู่หาจักปีละฮะ โอ้
6-7 ปีเลย
เราก็มีแต่ดำอย่างซี่บ่
เออจังสีหมดบาทแล้วอ่ะ
ผู้คน
เออ
หัวไปตัวตัวไปอีกเห็นมาแล้ว
เห็นแต่ในโทรศัพท์ยังวะ
เออ
เฮ้ย ก็มาเบิ่งดูนี่เฮ้ยเราดำหน้าต้องเคยเห็นว่าเขาไปเต้งนี่ข้อกล้าบ่ได้ย่างและหัก
มันเฮา เออ ปับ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 แล้วใจกา
มาดูฮะเราแก้มัดก้าดำแต่ว่าเราผัดอันกำเราผัดดำไว้
แล้วก็ปิ่นอันนั้นลงเนาะ
มาแต่เวียงเฮ้ย
เขาจับกากระปินออกอีก
เออ
สบายดีพี่น้อง
เอาคนต่างประเทศมาดำหน้าบ่
โดย
เออ
เพิ่นจับกาก็ยังต่างหมู่เลยเนาะ
เออนะ
เห็นตัวจริงแล้ว
เออ
อัน
แต่เราก็ดำไว้เด้อเลย
แต่ก็ไว้อยู่ได้เพิ่นดำน่ะ
เออ
น้องซุยน่ะ เพิ่นน่ะช่องมือ
เสือแดงเลยพี่น้อง
บ่เห็นอันแนวนี้
บ่เห็น บัดแม่ดองดำเอามามือเดียวผัด
บัดแม่น้องดำไปเห็น
เออ
พี่มือก็เจ้านิ้วที่ก็เจ้าเบใจก่อนเลย
โหเจ้ามานเติบแล้วแม่ดองดำ1 2 3 4ให้ที่หาอะไรนี่
โดย
มานเติบมานเติบ
ต้องเรียนเฮา
อืม
ที่ว่า
ไอ้ทางบ้านเขาเจ้าดำแล้วแล้วบ่เรือนยังบ่ได้ดำบ่
เขาเจ้าหวานเอาเบิด
เฮ็ดบ่
เออเขาเจ้าว่าน
อืม
เจ้าก็ได้
เขาเจ้าเฮ็ดนาว่าน
เจ้าหันบ่เชื่อคอยเอาคนต่างประเทศมาดำ
อืม เราคนต่างประเทศมาดำนานำ
เห็นมาแล้ว เจ้าดำล่ะ
อืมมาดูเฮ้ย
เห็นแต่ในโทรศัพท์ยังวะ
ไปเบิ่งดูเราดำ
พอไม่เห็นตัวจริงเลย
ไปเฮียนสวนมึงดูมึงกูอยากเขากาฮักตายเป็นหนาอยู่กูเห็น
ไว้ด้วยได้
นี่บ่มีฮักพี่มีในมือเจ้าพี่
เออบ่ฮัก มันนำมือเจ้าจักเบิ่งบัดเขา
บ่แล้วเว้าเฮานี่คันไปเฮียนดำคือลาวนั่น
ชื่อรถ
เออ
เราบ่ได้ไปจัก
แล้วก็
หัก
เบิ่งแค่นี้
หนีบเนี่ยนั่นน่ะ
เออหักหาเด้น่ะ
อันนี้ฮะลำบากเออ
หักเล่าเคยแล้วมันก็งามที่บัดเฮาสิไปเฮียนคือลาวนี่นะยังวะ
เออ
คอกามันสิหักเป็นลาวพู้นแหละ
เออแล้วเอานิ้วน่ะลงแนวนั้นบ่
บ่หาจับจังได้ก่อนเอื้อยจะเฮ็ดได้ก่อน
จับแน่นี่แล้วก็เย็ดด้วยนี่
โอ
เออ้อันนี้มือให้ปาก
อื
ได้ จำนั่นแหละมันยังได้
แล้วมาแต่เวียงจันทน์บ่ล่ะน่ะ
อืมโอ้
ได้
เวียงจันทน์กับลาวคือกันนี่แหละ
บอกก็เคยนะ
ดำ
จะดำหน้า
ต้นนะแล้วมึงว่า
จัดการมึงเฮียนแบบเล่าได้บ่
เราไปเฮียนเหมือนกันดำ
กูสงสัยกูลงดำรอบแรกกูเฮียนสูตรเล่าเลยไปตะม่วนแท้
เป็นตาสุบเจ็บมือบ่
แม่นความ
โอ้ยย่านป่ามึงมาทอด
โอ้ยแม่น้องดำดำไปคือให้ยาสะ โอ้ย
<laughs> จะดำมันไปตะได้กินโพด
พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
<laughs>
ไอ้เจ้าดำนะ
เอามาดูสนะเอาใหม่ดูหัน
ฮะ
เอาใหม่ดู
เอามาอีกแล้ว
เออ
โอ้ยหมัดกะบ่ได้เคลียร์
เอาข้อมือเขาลงก่อนป่ะ เออแบบ
โอ้กะเรายังหลายเลยเนาะกะแล้วเนาะคนลกกับต่างหากว่าน่ะ
ปัดเสียเห็นหลายเห็นแม่งเลยนะ
อืม
คนลกทางบ้านได้ค่ะ
คนโลกกับบ้านเดียวกันนี่แหละ
บ้านเดียวกัน
เออมาเนาะ
สองคน สองคนฮะ
เป็นเหรอ
แถมเราก็ดำไว้กว่าหมู่อีกนะฮะ
เออไว้แมนไว้
เออ
มันเอาต่อลงต่อลงเลย
โตลงโตลง
ยังก็ขึ้นแม่นอยู่
อืม
โอ้ยกูเหียนมาผู้แห้งแล้ว เฮ้ยกูไม่ตัวดอกอีหลีละเมื่อย
โอ้ เกินคาดพี่น้องหน้าแม่น้องดำมื้อนี้ เฮาคิดว่าสิได้แต่สามไห้เพราะมันไห้ยาว คือว่าแล้วเราบอกให้เขาเจ้าดำอัน บอนได้ดำอันนั้นบ่ได้เลยพี่น้อง มันก็เลยไว ฮอดพี่นะ พี่ได้ยาวๆคันว่าตัดอยู่หันเป็นไห้เป็นสองไห้ก็2 4 6 <coughs> 8
ดำอยู่ด้านอยู่จำคนลง
หูยังดำ อืม
คนงานเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยอันอ้ายบ่ผากหมวกมาให้ก็เลยบ่ได้ใส่
โอ้ย
คนที่ใส่อันหน้ากากหมวกอ้าย
อ้ายได้ยินพอเจ้าคือบ่ซื้อเอาแม่น้องดำเผาวะ <laughs>
ทำบ่ใส่ก็บ่ได้อีก ของอ้ายเฮ้ย
อืม
ยังเท่าไรกะอันหน้าน่ะยังเท่านี้บ่
คันว่าแบบนั้นก็อ้ายสิได้ผากให้ด่วนแล้วซั่นนะ ผู้ยังพายข้างเลย
ขายทางนั้นยังบ่
ทางใต้พู้นเด้
อืม โอ้เฮาขากเจ้าดำเด้
เอาอีแล
เอามาขากเราอย่าลงไปนี่เฮ้ย
เสียกูลง
อันลงมาเฮ้ย
เอ้ย
คนลกกะก็ต่างหาก
สิ เบิ่งเล่าดอกเฮ้ย อืม เฉพาะว่าเฮาได้ยินพ่อใหญ่น่ะเอิ้นว่าคนนั้น อันคนต่างประเทศคนต่างประเทศมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่อยู่เอิ้นเฮาอยู่วากวากอยู่พี่น้อง เออเราห้องอยู่วากวากอยู่ก็คิดในใจว่าห่วยมาจากประเทศได้เนาะว่ะ เมืองนอกบ่เนาะหรือจังใดเนาะว่าคนดำหน้าคือหมู่ต่างประเทศ ก็เลยบ่ได้มาพี่น้องพาวน้ำกาก็เลยว่าตอนแรกเพิ่นอาจจะสิลงไปเบิ่งว่า ต่างประเทศหรือบ่ต่างประเทศก็ลงมาเพิ่นมาเห็นอหลีพี่น้องดำนา เราก็ดำบ่คือหมู่แต่เราดำไวนะหน้าเราก็งามอีก
โทรศัพท์เขาจะเห็ดเอาบ่วะ
เออคือว่าได้
เออ
เนาะ
เนาะ จริงแล้ว
เขาจะเห็ดเอาถ่ายอันถ่ายซื้อบ่วะ
ต้นจริงและแล้วไปเบิดปีแล้วนะไปตายนี่ก็ดี
อืม
แค่มันนี่แหละ
ดำไวอีกต่างหาก สำไก่ตอดเข่าพู้นแหละยายเอ้ยเจ้า
ไปด้วยอยู่ได้
เออเก่งเก่ง บ่คิดพี่น้องว่า แม่น้องดำสิได้อัน หลายปานนี้พี่น้องเกินคาดมื้อนี้พี่น้อง
อยากแล้วหรือบ่นะฮะ
ยังสองไห้พ่อใหญ่เอ้ย
อืม
เพิ่นกำลังคาดให้นะ
อืม
สิพากันดำนาแรงว่ะ
เดี๋ยวนะ นี่แหละมัน บ่แดดตัวแรก
เออคอยดำไปพ่อใหญ่เอ้ย
อืม
ดำจักหน่อยผัดขึ้นมาส่งชูเจ้าแล้วนี่
ไม่ว่าผู้เจ้าหน้าอันนี้เขาบ่ส่ง
บ่เพิ่นขับรถบ่เป็น
ให้ชนะอันพวกมันขึ้นว่าอัน ขับรถมันน่ะเปลี่ยนกัน มือตัวแรงฮัน มือตัวแรงว่านนี่
บ่
จอดในหานจอดในหานแล้วก็เอาคนพวกบ้านขึ้นมันขึ้นน้ำ
โอ้
ไปส่งว่านนี่
อ๋อเราบัดขับบ่เป็นอันนี้ เราหาอัน คอยนั่งขับให้
อืม
นี่เรามาใกล้เลยพี่น้องเอาเบิ่งคักๆแบบชัดๆเจนๆเลย เอายายจัดการ
ต่อพุทต่อพุท
นี่ปกติถ้าปกติเฮาน่ะสิดำจังซั่นพี่น้องค่ะเด้นะ แต่มันสิแตกต่างกันกับเราดำเห็นบ่ อันนี้นะ ถ้าปกติดำน่ะสิดำแบบซี่ ดำเกี่ยวก้อย กำกระปั้นคือซุมเฮาแต่เราพอบ่ดำแบมือซักลงซักลง อ่ะ สำนี้แล้วพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวต่อคลิป2ให้พี่น้องลงไปถามทีมงานลูกกะเพิ่นก่อน